สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยววัดถ้ำภูเขาเหล็กกันนะครับ การออกเดินทางนะครับ ให้ขับรถมาแล้วจะถึงสามแยกนะครับ ถึงสามแยกให้เราเลี้ยวขวานะครับ เราเลี้ยวขวามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ ท้องฟ้าที่สวยงาม ตอนเย็นนะครับ จะเห็นแบบนี้ตลอดเส้นทางเลยนะครับ และเราขับตรงไปเรื่อยๆครับ เราขับตรงมาแล้วนะครับ จะมีทางแยกให้เลี้ยวนะครับ ให้เราเลี้ยวขวานะครับ เราเลี้ยวขวามาแล้วนะครับ ก็จะมีป้ายเขียนว่า วัดภูเขาเหล็กนะครับ แล้วเราขับเข้ามาเลยนะครับ ด้านซ้ายมือของเราก็จะเห็นรูปปั้นช้างนะครับ และเห็นโบสถ์อยู่ซ้ายมือนะครับ และทางด้านขวามือของเราจะเป็นศาลพระพรหมนะครับ เข้ามาที่หน้าโบสถ์นะครับ ทางเข้าของโบสถ์นะครับ จะมีรูปปั้นช้างและน้ำตกนะครับ เราเดินขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์นะครับ ที่กว้าง ตรงขาวๆด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นกุฏของพระรูปต่างๆนะครับ ซ้ายมือของเราก็จะเป็นศาลพระแม่กวนอิมนะครับ และนี่ก็คือสนามฟุตบอลนะครับ ที่จะมีชาวบ้านเด็กๆ พี่ๆน้องๆมาเล่นกันในตอนเย็นนะครับ และนี่ก็จะเป็นรูปปั้นของพระเจ้าตากนะครับ ซึ่งรูปปั้นได้ตั้งอยู่สามทิศนะครับ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของการทำวัดเย็นนะครับ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ ผมจะพาไปชมภาพคืนวันเข้าพรรษานะ